พวกเราสี่คน จะมาร้องเพลงให้ฟังก็
ครับ
ฟังได้ก็ฟังฟังไม่ได้ก็ออกไปเลยก็ได้ครับ
ครับผม
ครับ
ฟังไม่ได้เขียนทิ้งไป
เขียนทิ้งไป
ไม่ใช่อาหาร
นะ อะไรของปื้มเนี่ย
ก็เขี่ยทิ้งอะพี่
โอเค
โอเคโอเคผมยอมไม่ได้
อ่า ผมทำหน้าที่เป็นมือกีตาร์ครับ ส่วนน้องปื้ม
ครับผมร้องนำครับผม
ครับ
ครับผมไม่ได้ทำอะไรเลยฮะ
นะ
นั่งเฉย
แล้วผมทำอะไรพี่
ยืนนั่งรอ
นั่งนั่งหรอครับ
นั่งรอ โอเค
เขาไม่เห็นตลกกันเลยพี่
อ่า
การขำไว้รู้เหรอ
ก็ เพลงแรกเลยเนาะเพลงแรก เป็นเพลงของ ใคร คุยกับกูบ้างก็ได้นะ
แล้วตอนนี้
รอ เอาเดี๋ยว รอพี่แจ็คอยู่ไม่ต้องรีบพี่
เอ้ย เดี๋ยวเลยล่ะ
สวัสดีครับ พี่เขารอฟังอยู่พี่
ฮัลโหลฮัลโหล รออยู่รอ
มา เพลงแรกนี้เป็นเพลงของวงเสือโคร่งนะฮะ เพลงนี้ เจเจอาจจะไม่เข้าใจ
ได้ครับ
ครับถ้า อยากรู้อะตอนนี้ MV ออกแล้ว
อ่า
ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ต้องไปดูครับ
ครับ
รู้สึกพี่เจเหมือนจะเห็นแค่หูนะ
อะไรนะ
เห็นแค่หูนะของ
เห็นเยอะเห็นเยอะ
อาจจะไม่เข้าใจ ถามดีทำไม
ทำไมเหรอ
เพลงนี้มันชื่อว่าสิ่งที่คนหน้าตาดีไม่มีวันเข้าใจ มาเอาอย่าง
โปรไฟล์ที่เป็นรูปนี้
อยากมีคนเก็บไว้ แชร์กันไปไม่มีใครจะได้ตัวเราไม่หลอก ดูเธอไปแล้ว
เจ้าของ มากมาย
คนหล่อหล่อเธอคุยเข้าใจฉันทำได้แค่เฝ้ามอง หน้าตาดี
เฮ้ยมีคนร้องได้ช่วยลุกช่วยร้อง
มีวันนั้น ไม่มีวัน
เข้าใจฉันว่านั่นคือหนึ่งคือเธอไม่เคยง้อต่อใครมอง อย่างที่สองยังไม่ถูกที่เป็นตัวสำรองของใครก็ตามอย่างที่สามเธอคงไม่คิดถึงใครเลือกไว้ในฝันละเมอ สิ่งที่รักจริงมักถูกล้อว่าคงไม่เจอ เธอหน้าตาไม่ดี เธอคงไม่เคยต้องรู้ว่าคนจะอยากเป็นเพื่อนกับเราไหม ต่อข้อความที่ทักทายและกลายเป็นความว่างเปล่า ตามดูใน Google Maps เธอว่าบ้านเธออยู่ไหน มโนไปเองว่าฉันและเธออยู่ข้างใน ความสุขแบบคนหน้าตาไม่ดีจำได้แค่นี้เธอเชื่อมาไว้เธอมันคงไว้เธอไม่มีวันเข้าใจฉันว่านั่นคือหนึ่งคือเธอไม่เคยง้อใครมอง อย่างที่สองคงไม่ถูกทิ้งให้เป็นตัวสำรองของใครก็ตามอย่างที่สามเธอคงไม่คิดถึงใครเก็บไว้ใต้ฝันละเมอสี่คือรักที่มักถูกล้อว่าคงไม่เจอ
จะเบรกทำไมแล้ว ต่อสิ
ที่เตรียมมาที่เตรียมมา
เฮ้ยไม่ได้เตรียมเลย พร้อมกันครับ
อย่างที่สอง คงไม่ถูกทิ้งให้เป็นตัวสำรอง อย่างที่สามเธอคงไม่คิดถึงใครจนเก็บไว้ไปฝันละเมอ สี่คือรักจริงมักถูกล้อว่าคงไม่เจอ เพราะเธอไม่เคยถูกใจเป็นตัวคำตัวหาของใครไม่ต้องฝืนเมื่อโดนตอกย้ำรูปร่างหน้าตาว่าไม่เป็นไรก็มีทุกครั้งเมื่อตอนปัญหามีกับพวกที่ดูดีใสๆและสุดท้ายเธอคงจะซึ้งว่าคนเราคบกันที่ใจ มันไม่เห็นจะดี
แล้วไหนบอกซ้อมมา
อะไรอะไร
ขอโทษนะครับนี่ไม่ได้ซ้อมมา พี่ไม่ร้อง
เราไม่เป็น จะเกี่ยงกันทำไมแล้ว
ครับยังไงตอนนี้ก็ยังสามารถสมัคร iSmart ได้สมัครสมาชิก iSmart ได้ครับ ทางด้านหน้า ก็สามารถสมัครกัน